เซียนหนองคาย
ครับ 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 สวัสดีครับ
อยู่ดีสบายบ่ คือเงียบมิดมีซีรีแท้น้อ เงียบแท้น้อซั่นดอก
โอ้ย ผมก็ออกกะมา ว่าสินอนเล่นนั่นล่ะ
โอ้ ค่ะ หยังบ่
ก็มีฝันอยู่มื้อหนึ่งบ่
จ้า
ฝันว่าได้จับกุ้ง
ไหวมาฝันดีแท้ล่ะ
จักดีบ่ดีล่ะ น้ำมันไหลแล้วก็กุ้งออกมาเต็ม จับเอา จับเอา
ว้าย ว่าแม่นสิถืก สิโชคสิหมานซะบ่
จักก็สิเป็นจั่งใดล่ะ
กุ้งก็สิบ่เก้านั่นบ่
จั่งว่า
แต่ว่าฝันดีเด้ ซื้อไว้ตัวใดก็สิถืกดอกนั่น จับฉลากกินแบ่งไว้ไป
ซื้อไว้สามใบสี่ใบบ่
โชคแล้วล่ะ คันว่าจั่งซั้น
ชุดเลขล่างนั่นล่ะ
ห่วย เลขล่างเฮาเข้าแล้ว คันว่าจั่งซั้น
มันเข้าแน่ ให้มันเข้า <laughs> มันได้จักเทื่อแน่
ให้มันเข้าเต็มๆ แน่นอนงวดนี้เนาะ อันอย่าสะไป อันกลับไปกลับมาหลาย อย่าขึ้นบนหลาย อยู่แต่ใต้ล่างนี่มัดขาไว้ 28 29 24 เนี่ย
ก็จั่งว่าอยู่ แต่ว่ามันสิเป็น 29 บ่ฮะ
นั่นแหล้ว มันสิบ่เข้าโครงการคนละครึ่งแต่ละบ่หึ
ครึ่งก็ซ่างเฮาซื้อรัฐบาลแล้วก็แล้วแต่มันสิครึ่งแล้ว
ซื้อทิ้งไว้แน่เนาะ สี่คู่หนึ่งแหม 24 28 29 นี่เลขล่างยังคงเดิมเนาะ
ครับ
เลขบนเฮาเด้บาดนี่ มื้อนี้สิว่าจั่งใดฮะ จากที่ไล่เรียงมาแล้วเนี่ย
เลขบนก็บ่เปลี่ยนดอก มีแต่สิย้ำนั่นล่ะ ผู้ใดบ่ซื้อนี่เสียใจเลย
เอ้า แสดงว่ามั่นใจคักเด้นี่
มั่นใจหางเดียวละไป
โอ้ คือทบทวน
ไผสิว่าจั่งใด ไผสิว่าจั่งใดก็อย่า
อันหางใดน้อนี่น้อ ตัวใดน้อยน้อ มั่นใจนี่น้อ
หางเก่าหั่นล่ะ 16 หั่นล่ะ
โอ้ คือ 16 ที่เน้นให้เนาะ แต่ต่องวดเน้นให้ 16 17 แล้วก็ 26 เด้เนาะ
แม่น
แต่ว่ามักคู่เดียวคือ 16 แม่นบ่จ้า
มักคู่เดียวนี่ล่ะ แม่นนำก็สินำคู่เดียวนี่ล่ะ
มันต้อง
ถ้าว่าหนึ่งมาบ่เบิดก็คือ เอาหยังใส่ก็ได้ เอาเก้า เอาแปด เอาหยังก็ใส่หน้าโลด แต่ว่าเอาหนึ่งไว้กลาง
โอ้ หนึ่งนี่สิมาหลักสิบ
แม่น
จ้า แต่ก็วิ่งหนึ่งรองสองนั่นล่ะ จั่งใดเนาะ ถ้าเบิ้ลมาสิมาได้ 11 แม่นบ่จ้า
ครับ เบิ่งลักษณะมัน มันตัวประกบ มันประกบได้ มันสิมีสอง มีเจ็ด มีแปด เท่านั้นล่ะ
จ้า มี 2 มี 7 มี 8 ก็จอบเบิ่งเด้อนี่ก็ล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้หลายหางดอก จอบเบิ่ง ถือว่าเลขสามตัวนี่ 116 117 617 นี่ยังคงเดิมเนาะ
ครับ คงเดิม คงเดิม ให้มันติด ให้มันติดหนึ่งไง
หันว่าติดหนึ่งจังใดก็ได้เงิน
ครับ
โอ้ แสดงว่าย้ำเม็ดเดียวนี่มั่นใจคักเด้นี่ ข้างบนนี่
เม็ดเดียวเลย
สำหรับผู้ทุนน้อยเนาะ เน้นไปโลดเม็ดเดียวนี่ 16 นี่
ครับ
จ้ะ
บ่ไปไหลนำไผแล้ว บ่เอียง บ่หยัง ฟันไปเลย
จ้า และแยกล่างแยกบนนี่ล่ะ แต่ว่าก็ให้พิจารณาเด้อ เลขบนกับเลขล่างนี่มันชนกันไปที่ 28 เนาะ ครับ จ้า แต่ว่าก็ให้ซื้อเบิดคู่ตัวเด้อค่ะ เลขล่างก็บ่หลายหางดอก สำหรับผู้ใดมักแล่นก็แล่นเอา
เอาเสี่ยวเด้อ ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวเลขออกสิว่า โอ้ย เสียดายเด้
แม่น ฝันดีปานนี้ ฝันว่าได้จับกุ้ง โอ้ หมานคักๆ จังใดก็ได้ บ่ตีไปหลายตัวดอก จังใดก็หมาน
บ่ตี บ่ตี บ่ตี
แม่นค่ะ เพราะว่าซื้อหลายตัวไปมันก็ความเสี่ยงมันหลายนะ กันว่าถืกก็มันหนักๆ โลดจังซี้นะ บ่ถืกก็แล้วไปจังซี้แหมค่ะเซียน
ครับ ถืกก็ถืกแล้วล่ะ สามารถน่าจะไปตีมัน แม่น จับจ้าอะไร เอาตามสูตรนั่นล่ะ
แม่น เอาตามสูตรเนาะ คันว่ามักชุดบนชุดล่างก็นี่ล่ะ เน้นให้แล้ว พูดถึงว่า ถ้าแม่นว่า
ครับ
จ่อมือจังใดนี่ก็มาโค้งสุดท้ายให้ฟังจังซี้ เว้าสู่กันฟังเนาะ
ครับ
แต่ว่าบนก็ถือว่าเดินดีอยู่เด้อ จากฟังเอาเนาะ ถ้ามันออกบ่
มันไปตรงกับไอ้ผู้ใดเนาะ เขาเจ้า เอฟซี เขาเจ้าโทรมาบอกสู่ฟัง
อัน
เขาเจ้าว่ามีคนฮ้องบอกว่าซั่น
ที่ ตัวใด บัก 16 นี่บ่
16 นั่นแหละ ตัวเดียวเอาโลด นำโลด
อ้าย
อย่าไปปัก
มันสามารถกลับหัวเป็นบัก 19 ได้บ่นี่ มันก็บ่
บ่ละ บ่ต้องไปกลับมันละ
ถืกก็มันถืกโลดบัก 16 นี่
แม่น
เอาฟังเอาเด้อค่ะ บ่แน่นอนเด้อนี่ ขนาดเอฟซีก็ยัง คนฮ้องบอกตัวเดียวปานนั้นบ่ซื้อไว้ก็จักสิว่าจังไดเนาะ
เพิ่นไปนอนนา เพิ่นไปนอนนา
โอ้ ค่ะ
โทรมาบอก โทรมาบอกสู่ฟัง
จ้ะ มันตรงกับของเซียนพอดี
แม่น เข้าทางตัวนี้วะ
ว้าย หยุ่มรถเปียงกะสั่น
หยุ่ม หยุ่ม หยุ่มเลย
มีรถแตกทั้งบนทั้งล่าง
ผิดกับผิดเท่านั้นล่ะ
แม่นจ้ะ
บ่ได้หลายหางดอก
แม่น แม่น กะนี่ล่ะ ผู้ใดผู้ทุนน้อยกะจัดไป 16 ตัวเดียว แต่ว่าสำหรับเลขล่างกะให้ต่อยไว้ทุกตัวนี่เด้อเนาะ บ่แน่นอนงวดนี้ก็จั่งใดกะคิดว่า
ครับ
โอ้ หมานอีกละงวดนี้ งวดหว่างหันให้ 23 มันออก 32 ก็ถือว่าเข้านั่นล่ะ แต่ว่าเฮาบ่กลับเนาะ
ครับ
จ้ะ จ้ะ เอาจั่งใดก็โชคๆ หมานๆ เด้อเซียนงวดนี้ ให้ได้ว่าได้เฮแน่ จ่อปีใหม่แล้ว
คิดว่าซั่นล่ะ
จ้า จ้า เอาดูแลสุขภาพจั่งใดก็นี่ล่ะ เฮงๆ ปังๆ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขจากเซียนหนองคายให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง โค้งสุดท้ายนี่เพิ่นก็มาฟันให้เม็ดเดียวโคโลคือ 16 นี่ เพิ่นมั่นใจ 16 จ้ะ แต่ว่าเลขยังคงเดิมเด้อพี่น้องจ๋า ในตารางเพิ่นก็แถวด้านบนมี 2 มี 6 มี 7 แถวด้านล่างมี 1 มี 8 มี 3 วิ่ง 1 รอง 2 เพิ่นเน้นไปที่ 1 เนาะ 1 นี่เพิ่นว่ามันปักหลัก 10 จ้ะ แต่ว่าเพิ่นให้มาเต็มสูตรก็คือ 16 17 18 27 26 28 กันไว้เบิ่นๆ คือ 11 สามตัวก็ 116 117 617 แต่เพิ่นฟันให้ 16 เพิ่นมั่นใจ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับกุ้งพี่น้อง ฟังเพิ่นเว้าความฝันจับได้กุ้งบักหลายพะนะ บ่ตีเลข แต่เพิ่นคิดว่าเลขสูตรเพิ่นเข้าแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นซื้อเลขไว้สลากกินแบ่งทิ้งไว้คือเลขล่าง คือชุดนี้จ้ะ เลขล่างเพิ่น งวดว่างหันเพิ่นให้ 23 ออก 32 ก็ถือว่าเข้าค่ะ เข้าไปที่ตัวกลับเด้อจ้ะ อันนี้ชุดล่างเนาะค่ะ เซียนหนองคายในงวดวันที่ 16 พฤศจิกา 67 วิ่ง 2 ฟันไปที่ 2 ตัวเดียวโคโล ตัวประกบมี 4 มี 8 มี 9 จ้ะ เพิ่นจับให้แค่สามคู่คือ 24 28 29 กลับไว้นำแน่เด้อพี่น้อง บ่กลับตับแตกคือสาวบ้านนาว่างหันพี่น้องจ้า เสียดายคักค่ะ ซื้อ 23 ออก 32 จ้ะ อันนี้ก็เอามาทบทวนเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นปล่อยต่องวด ย้านเอฟซีลืมค่ะ ชุดบนกับชุดล่างจ้า เบิ่งให้จบฟังให้เข้าใจ อ่านพร้อมเด้อในกระดาษ สาวบ้านนาเขียนว่าจังใดจ้ะ ฟังทางเซียนหนองคายเพิ่นเว้าแล้วกะ บนนี่เพิ่นเน้นไปที่ 16 โตเดียวโคโลเลยพี่น้อง แต่ว่าข้างล่างนี่เพิ่นให้ซื้อไว้คู่โตเด้อ 24 28 29 จ้ะ เฮามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้ ถือว่าเพิ่นฝันดีพี่น้อง เพิ่นว่าจับกุ้งได้บักหลายพะนะ เอา ผู้ใดเห็นคลิปนี้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ